การแข่งขันขี่ม้า Endurance รายการมาเลเซียไทยแลนด์สิงคโปร์โอเพ่น Endurance Challenge Trophy สองพันสิบสาม ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัลที่สโมสรขี่ม้าเดอะฮอสเซตเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างสโมสรขี่ม้าเดอะฮอสเซตประเทศไทยกับโดเยลตังกรานู Endurance Stable ประเทศมาเลเซีย การแข่งขันขี่ม้า Endurance หรือเรียกให้เข้าใจว่าการขี่ม้าระยะทางไกลซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สี่ติดต่อกัน โดยในแต่ละปีจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นสองครั้ง โดยประเทศไทยจะสลับกันเป็นเจ้าภาพกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งการแข่งขันขี่ม้า Endurance นี้จะแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภทได้แก่ รุ่นระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร รุ่นระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร และรุ่นสุดท้ายรุ่นระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร โดยในรุ่นสุดท้ายนี้จะใช้กติกาของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ เอฟ อี ไอ ซึ่งในแต่ละรุ่นนั้น ผู้เข้าแข่งขันจะต้องได้รับการตรวจม้าจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แน่ใจว่าม้าแต่ละตัวอยู่ในสภาพพร้อมที่ลงแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีม้ากว่า ห้าสิบหก ตัวจาก เจ็ด ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วย ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศออสเตรเลีย ประเทศอังกฤษ ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศอินเดียสำหรับในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเป็นการแข่งขันขี่ม้าในประเภทรุ่นระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร และรุ่นระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาชมการแข่งขันได้ที่สโมสรขี่ม้าเดอะฮอสเซตเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ครับการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันของแมตช์มาเลเซียไทยแลนด์กับสิงคโปร์นะครับซึ่งเราจัดกันมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับแล้วก็แมตช์นี้เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าเมืองไทยแข่งแล้วก็ที่มาเลแข่งนะครับ วันนี้เนี่ยทางทั้งมาเลทั้งสิงคโปร์ก็ขนม้ามาจากประเทศของเขานะครับมาร่วมการแข่งขัน ซึ่งถือว่าครั้งนี้ เป็นครั้งที่สี่เนี่ยแมตช์การแข่งขันก็ม้าจำนวนม้าก็เพิ่มขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเราเริ่มต้นกันแค่ไม่กี่ตัววันนี้เนี่ยสามสิบตัวนะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งกรรมการต่างชาตินะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยครับ